สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูสุดฮิตสำหรับงานบุญต่างๆของทางภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือ ผัดผักชีลาวใส่หมูสับนะคะ ค่ะ ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจ Facebook ของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องทางของ YouTube นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ ต้นหอม พริกแกง ผักชีลาว เราจะเริ่มต้นด้วยการตำเครื่องแกงนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็ตำให้แหลกนะคะ ตำเลยค่ะ เราจะตำให้น้ำมันของตะไคร้เราออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมจีนลงไปค่ะ แล้วก็โขลกลงไปรวมกันนะคะ โขลกให้แหลกนะคะ แล้วใส่พริก แดงจินดาลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ให้น้ำมันหอมระเหยของพริกกับตะไคร้ออกมาเลยนะคะ พอตำแหลกทุกอย่างรวมกันแล้ว เราก็ตักมา พักไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการผัดเลยค่ะ ค่ะ สู่ขั้นตอนการผัดนะคะ ตั้งกระทะติดไฟ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงของเราลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ พอผัดได้สีและกลิ่นที่ต้องการแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ผัดให้สุกเลยค่ะ ผัดจนกว่าตัวสีหมูของเราจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสแล้วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ จากนั้นเราใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วใส่ผงปรุงรสค่ะ เติมสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ผัดให้น้ำซอสเราชุ่มแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่ผักชีลาวลงไปเลยค่ะ สุดท้ายเราใส่ต้นหอมนะคะ แล้วเราก็ผัดให้ผักเราสลดนะคะ ให้ต้นหอมสลดความร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลย ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักชีลาวใส่หมูสับของเรา ผัดผักชีลาวใส่หมูสับพร้อมเสิร์ฟ ขึ้นโต๊ะได้แล้วค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ